สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยครับผม <coughs> ก็มีน้องชายขอเพลงมานะฮะก็ว่าขอเพลงเป็นเพลงที่ผมแต่งเองนะครับเป็นเพลงเพลงแรกครับที่นั่งแต่งขึ้นมาเพลงนี้ ประมาณสักสองปีแล้วฮะ <coughs> ชื่อเพลงว่าพร่ำเพ้อนะหลายคนคงได้ฟังกัน แล้วเนาะแต่บางคนก็ยังไม่เคยได้ฟังแต่น้อง น้องเอนะครับผมขอเพลงนี้มานะพร่ำเพ้อนะครับผม ซึ่งก็หาดูในเฟซผมหรือว่าใน YouTube ไม่ได้แล้วเนาะ <coughs> เพลงนี้ก็ ผมก็เอามาแก้ใหม่แล้วครับก็ลองไปฟังดูนะฮะก็น้องเอครับขอมารู้สึกว่าจะเป็นอารมณ์ประมาณว่า อกหักพร่ำเพ้อหรืออะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ ลองไปฟังดูครับ พร่ำเพ้อครับผม ถึงเวลามันจะผ่าน นานนานสักเท่าไร และใจ เธอคงแปลเปลี่ยน ผันไปไม่เหมือนเคย แต่ฉันยังคง เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนไป ยังรักเธอ ไม่ไปไหน ยังเหมือนเดิมทุกอย่างยังไม่ลืม ยังชัดเจนใน ใจ ตลอดมา อยากให้กลับมาได้ไหมคนดีรู้บ้างไหม วันที่เธอทิ้งน้ำตา หลั่งไหล เป็นเธอ กลับยังได้เห็นเธอ ควงไปกับใคร คนนั้น มันยังตอกย้ำให้ นึกถึงวันเก่า ของเรา เธอยังจำมันได้ไหมคนที่เคยเคียงข้างเธอ ในวันนั้น ที่เธอเคยทิ้งมันไปจำได้ไหม แต่มันไม่เคยโกรธเกลียดเธอสักนิดเลยเธอ เธอรู้ไหม มันยังพร่ำเพ้อถึงเธอทุกคืนวัน โปรดกลับมา โปรดกลับมา อยากให้กลับมาได้ไหมคนดีรู้บ้างไหม วันที่เธอทิ้งน้ำตาหลั่งไหล เป็นทางกลับยังได้เห็นเธอควงไปกับใคร คนนั้น มันยิ่งตอกย้ำให้ นึกถึงวันเก่า ของเรา เธอยังจำมันได้ไหมคนที่เคยเคียงข้างเธอในวันนั้น ที่เธอเคยทิ้งมันไปจำได้ไหม แต่มันไม่เคยโกรธเกลียดเธอสิ่งนี้เลยเธอเธอรู้ไหม มันยังพร่ำเพ้อถึงเธอทุกคืนวัน โปรดกลับมา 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 ครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ <coughs> กับเพลง พร่ำเพ้อครับผมที่ผมเขียนขึ้นมาเองแล้วก็ <coughs> เพิ่งแก้ไขเสร็จแล้วก็อัพลงเป็น ครั้งที่สองนะครับอ่าแล้วก็ฝากถึงน้องเอด้วยกันครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ